สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง tarot คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ 1 ถึง 15 มีนาคมนะครับผม ซึ่งคลิปนี้จะเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG 999 MORPONG 999 นะครับมา คลิปนี้จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะฮะ ส่วนแรกเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ และส่วนที่2เป็นเรื่องของการเงินการงานนะครับ ชาวราศีมังกร โอเค ถ้าใครไม่ทราบนะครับ ชาวราศีมังกร อยู่ในธาตุดินนะครับ Capricorn นะฮะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ จะเป็นอย่างไรนะครับผม โอเค พลังงานโดยรวมของคุณคุณได้ Five of Swords นะฮะ Five of Swords นะครับ เพิ่งผ่านการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งหรือ มีความคิดเห็นไม่ตรงกันอาจจะต้องระวังนะครับ ในเรื่องของความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันนะครับผม บางส่วนของพวกคุณอาจจะมีเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะครับผม หรือบางทีคุณอาจจะ กำลังทะเลาะเบาะแว้งและกำลังหาข้อสรุปอยู่นะครับผม พลังงานของ Five of Swords เนี่ยเป็นพลังงานที่ ก็ดีที่มีความขัดแย้งแล้วก็เอามาพูดกันนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่า <coughs> แน่นอนแหละไอ้เรื่องของความรู้สึกอ่ะเราก็ไม่อยากให้มันกระทบ แต่ว่าในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาหรือว่าไม่เก็บเงียบไว้ เพราะปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ ธาตุดินมักจะมีปัญหาในการ express ในการแสดงออกของตัวเองมักจะ มีสอง way นะฮะที่ผมเห็นใน ชาวราศีมังกรชอบใช้ก็คือ อันที่หนึ่งคือ ช่างมันช่างมันไม่อยากมีดราม่าไม่ชอบดราม่าหรืออะไร หรือบางทีอยากจะ <coughs> ตัดความรำคาญนะฮะกับอีกส่วนหนึ่งก็คือทนเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้แล้วจนถึงจุดหนึ่งมันทนไม่ไหว อันเนี้ย มันจะลำบาก ผมคิดว่า Five of Swords ยังดีที่มันเหมือนกับ มีการ ปลดปล่อยมีเหมือนกับใน boiler ในหม้อต้มน้ำที่มันมี release valve นะครับผม <laughs> ทำไมถึงยกตัวอย่างอะไรแบบนั้น <laughs> คือเหมือนกับมันมี release valve มันมีการ ได้ปลดปล่อยอะไรแบบนี้ ผมรู้สึกว่าในช่วงนี้คุณควรที่จะหาเวลาพักซะบ้างนะครับ ถ้าเกิดคุณอยู่ในความขัดแย้ง ไม่ว่าจะในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้ว ความสัมพันธ์ที่ ผมมองว่าในช่วงนี้เรากำลัง เจอรูปแบบความสัมพันธ์หลาย ๆ แบบนะฮะที่น่าสนใจแบบหนึ่งที่ผมไปศึกษามา lately นะฮะ ในช่วงนี้ก็คือเขาเรียกว่า loveless ความสัมพันธ์ที่เป็น loveless คือไม่มีความรักอยู่แล้วนะครับผม จริง ๆ แล้วอ่ะผมรู้สึกว่าไอ้ loveless เนี่ยมันเหมือนกับ Five of Swords เนี่ยแหละ คือมันมีปัญหาอยู่นะครับผม แต่ว่าปัญหา มันมี กลุ่มคนที่เลือกที่จะเอาพูดคุย ซึ่งผมรู้สึกว่า ในช่วงนี้ในตอนนี้สำหรับคุณนะในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ควรจะเอามาพูดคุยกัน กับ บางคนที่ ยอมที่จะไม่ทำอะไร นะฮะอดทนมันไป แล้วก็ไม่ได้มีความสุขตรงนั้น ไม่ได้มีคุณค่าตรงนั้น ซึ่งผมคิดว่า ถ้าเป็นลักษณะนั้นน่ะ ผมคิดว่าให้มีความขัดแย้งมันจะยังจะดีสักกว่า เพราะว่ามันเป็นประโยชน์อ่ะคุณจะได้รู้ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงจะเดินหน้ายังไงนะครับผม <coughs> โอเค พลังงานในอดีตนะครับผมคุณได้ Ten of Wands นะโอเค ในอดีตผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานแบบนี้คุณเขาเรียกว่าอะไร คุณได้พยายามมา จนสุดแล้วอ่ะผมคิดว่า <laughs> คุณพยายามมันมาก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 จนผมคิดว่ามันไม่มีจุดไหนที่คุณจะทำต่อได้แล้วนะฮะในความรู้สึกของในอดีตนะผมรู้สึกว่าคุณและเขาได้พยายามในความสัมพันธ์นี้นะฮะผมคิดว่า มันก็สมควรแก่ การตัดสินใจหรือการพูดคุยนะครับผม Ten of Wands นะฮะ <clears throat> Six of Cups นะ <laughs> Ten of Wands Six of Cups ผมรู้สึกว่า มันมีการพูดคุยในปัญหานี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกในอดีตนะซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ผมเห็นว่าปัญหานี้มันก็มีความคืบหน้าแต่มันมีความคืบหน้า ค่อนข้างน้อยนะครับผมด้วยพลังงานของ Two of Pentacles นะฮะ บางส่วนของพวกคุณอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งหรือปัญหาหรือประเด็นความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินด้วย เพราะว่า Two of Pentacles ก็หมายถึงเรื่องของทรัพย์สินนะฮะอาจจะมีการจัดการบางสิ่งบางอย่าง รวมไปถึงความสัมพันธ์นี้อาจจะเกี่ยวหรือมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับทรัพย์สินทางใดทางหนึ่ง การงานทางใดทางหนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูเมื่อเรา clarify นะครับผมจะ clarify สิ่งที่คุณพยายามทำไปแล้ว แล้วคุณคิดว่ามันเสร็จแล้วจบแล้วเนี่ย มันจบสิ้นจริงๆแล้วตามนั้นหรือยังนะครับ ด้วยพลังงานของ Ten of Wands นะฮะ <coughs> โอเค ปกติผมจะไม่เอาไพ่ ตัวกระเด็นออกมานะครับผมเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็น random message แต่นี้มันเอาออกมา 2 อันละ เดี๋ยวขอ 2 ครั้งแล้วนะฮะ The Magician King of Cups โอเค นะฮะ แล้วก็ clarify อันหนึงได้ The Chariot โอเค ผมรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้ยังมีสิ่งดีๆที่สามารถสร้างร่วมกันอยู่นะครับผมด้วยพลังงานของ King of Cups นะฮะ ผมคิดว่า คุณกับ partner ของคุณนะฮะ ถ้าจะมีปัญหาอาจจะเป็นปัญหาที่ไม่ อาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความไม่ลดลาวาศอกนะฮะ มีปัญหาเรื่องของการพูดคุยสื่อสารที่ไม่ตรงกันนะครับผม The Chariot The Magician ผมรู้สึกว่า ปัญหาเนี้ยมันยังสามารถแก้ไขได้ในระดับหนึ่งนะครับผม ผมยังอยากให้คุณลองแก้ไขปัญหานี้ในความสัมพันธ์นะฮะ พลังงานใน ปัจจุบันนะครับผมคุณได้ The High Priestess นะฮะ คุณได้ Four of Wands แล้วคุณได้ Six of Swords นะฮะ ในปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่พวกคุณกำลังทำอยู่ เหมือน จะแก้ไขปัญหาได้แต่แก้ไขปัญหาได้แค่ครึ่งเดียว เพราะว่าด้วยพลังงานของ Six of Swords เนี่ยคุณเขาหรือคนที่มันเหมือนกับมีคนที่คอยช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำเนี่ยเขากำลังเดินไปกับคุณ แล้วเขากำลังช่วยแก้ไขปัญหา ผมรู้สึกว่าคนคนนั้นอาจจะเป็น คนที่คอยช่วยเหลือคุณมาตลอดเวลา หรือว่า อาจจะเป็นพ่อแม่อาจจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ช่วยเหลือคุณ หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองนะครับผม แล้ว The High Priestess หมายถึงอะไร หมายถึง ผมคิดว่า The High Priestess เนี่ยเป็นลักษณะที่คุณดึงพลังงานของตัวคุณมาแก้ไขเต็มที่แล้วนะ ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้เนี่ยกำลังจะบอกในปัจจุบันเนี่ยกำลังจะบอกให้ว่าให้คุณตัดสินใจบนพื้นฐานของความต้องการลึกๆของคุณไม่ใช่สิ่งที่สิ่งแวดล้อมหรือ สถานการณ์โดยรอบเนี่ยกดดันคุณนะครับผม ผมรู้สึกว่า <coughs> สิ่งที่คุณทำไปในอดีตเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะสถานการณ์เหมือนกับคุณเองไม่อยากจะได้ทำแบบนั้น แต่ว่าจำเป็นจะต้องทำนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่จะทำแล้วประสบความสำเร็จนะไม่ใช่สิ่งที่จะทำแล้วแล้วไม่เกิดประโยชน์เนี่ย สิ่งที่ทำแล้วจะประสบความสำเร็จคือการ ดึง ความเป็นตัวของตัวเองสิ่งที่คุณอยากจะทำสิ่งที่คุณตัดสินใจเพราะ การตัดสินใจครั้งที่แล้วที่คุณตัดสินใจไปแล้วมันไม่ work เพราะว่า คุณ เอาปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องมากจนเกินไปมากจนเกินความต้องการของตัวคุณเองในความสัมพันธ์นี้นะครับผมไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นอะไรเป็นคู่ของคุณเป็น ลูกน้องเจ้านายเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนนะครับผมรู้สึกว่า ประเด็นของราศีมังกรเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคนแวดล้อมอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของเพื่อนสนิทนะฮะบางส่วนของพวกคุณนะครับผมรวมไปทั้ง เพื่อนสนิทที่อาจ จะสร้างปัญหาให้คุณนะฮะผมยังจะไม่อยากจะบอกว่าคือมันอาจจะมีลักษณะที่เป็นอะไรนะเพื่อนสนิท คิดไม่ซื่ออย่างนี้นะฮะเป็นลักษณะนั้นให้คุณระมัดระวังไว้ประมาณหนึ่งนะครับผมหลายๆส่วนของพวกคุณอาจจะมีบางส่วนของพวกคุณก็อาจจะไม่มีตรงนั้นนะครับ มาคราวนี้ในความสัมพันธ์นะฮะในอนาคตอันใกล้จะเป็นอย่างไรนะครับผมคุณได้ Prince of Swords นะครับผมนะผมรู้สึกว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ อย่างชัดเจนและเด็ดเดี่ยวเกิดจากการตัดสินใจที่ชัดเจนและเด็ดเดี่ยวนะครับผม Prince of Wands เนี่ยเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเนี่ยไม่รู้อะไรมากหมายถึงไม่ได้พร้อมและไม่ได้รู้ว่าผลลัพธ์จากการตัดสินใจนั้นจะเป็นอย่างไรแต่คุณกล้าตัดสินใจ Ace of Wands นะฮะ คือกำลังจะบอกว่าคุณจำเป็นจะต้องทำ โอกาสเข้ามาแล้วคุณจะต้องทำเลยคุณจะต้องไม่รีรอนะครับผม ในเรื่องของความสัมพันธ์อันหนึ่งผมมองว่า สำหรับใครที่มองหาความสัมพันธ์ใหม่นะครับผมอาจจะมีเข้ามาในอนาคตอันใกล้นะครับและ Seven or Eight of Cups นะฮะ Eight of Cups นะเป็นพลังงานของอนาคตอันใกล้ บ่งชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยว่าคุณจะต้องเปิดรับสิ่งใหม่นะครับผม อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้แต่เปิดรับสิ่งใหม่ของความสัมพันธ์นี้รูปแบบใหม่ของความสัมพันธ์นี้เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยผม มองดูว่าการตัดสินใจในอดีตของคุณเนี่ยส่งผลค่อนข้างมากทีเดียวนะครับผม ไหนๆมันจะได้ประโยชน์จากการขัดแย้งของความสัมพันธ์ด้วยพลังงานของ Five of Swords นะฮะก็ได้การแก้ไขปัญหาไปด้วยกันเลยมันก็จะน่าปินก็จะน่าจะดีนะครับผมโอเคนี่คือพลังงานของ ความสัมพันธ์ของคุณนะครับผม ต่อไปเป็น <coughs> พลังงานเรื่องของ <coughs> การเงินบ้างนะครับผม การเงินโชคลาภการงานของคุณ ผมคิดว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นลักษณะที่คุณได้รับโอกาสในการแก้ไขปัญหาคุณได้รับโอกาสมีโอกาสใหม่เข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะใช้มันอย่างเต็มที่นะผมไม่คิดว่ามันเป็น reading ที่ไม่ดีแต่ผมรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่จะต้องแก้ไขมันเหมือนกับคุณจะต้องไม่หวังว่ามันจะสำเร็จได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าความสำเร็จที่ดีกว่าที่สมบูรณ์แบบกว่าจะได้มาเมื่อคุณเขาเรียกอะไรทุ่มเทกับมันอย่างจริงจัง โอเค เรื่อง <coughs> ของการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม โอเคเรื่องของการงานการเงินของคุณนะฮะ The Empress นะฮะค่อนข้างดีทีเดียวครับสำหรับในช่วงครึ่งแรกของเดือนมีนาคมนะฮะ The Empress นะครับ ผมคิดว่าตัวคุณจะได้ในสิ่งที่คุณแพลนไว้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะครับผมจะมีคนคอยช่วยเหลือมีบารมีนะฮะ The Empress เป็นลักษณะที่ถ้าตัวคุณเป็นผู้ชายก็จะมีฝ่ายเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือนะครับผมเช่นเดียวกันครับถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาพลังงานนี้เป็นลักษณะเพศตรงข้ามนะฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นเพศชายหรือเพศหญิงอย่างนั้นนะครับผมเป็นพลังงานที่เป็นฝ่ายตรงข้ามเฉยๆนะครับผม The Empress ยังหมายถึง การลงมือลงทุนอะไรไปแล้วแล้วได้ผลลัพธ์ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ได้มากกว่าที่คุณคิดไว้ด้วยซ้ำนะฮะ The Empress เนี่ยคือ <coughs> พลังงานที่เป็นเรื่องของ ความสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์สมัยก่อนเนี่ยเขาเอาพลังงานนี้ไปเป็นเหมือนกับ เครื่องบ่งชี้ของ เกษตรกรรมเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคนสมัยยุค 2,000 ปีที่แล้วนะฮะ <coughs> ก็พึ่งพาเรื่องของเกษตรกรรมเรื่องของการ ปลูกพืชอะไรพวกนี้เพื่อดำรงชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเกษตรกรรมหรืออะไรพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ <coughs> โอเคพลังงานของคุณคุณได้ Five of Swords Two of Wands Ten of Swords Five of Swords มีพลังงานเรื่องของความขัดแย้งนะฮะเกิดขึ้นเหมือนกันในความสัมพันธ์ผมรู้สึกว่าพลังงานนี้อาจจะเป็นเรื่องของต่อยอดบางส่วนของพวกคุณอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของความสัมพันธ์ที่กระทบกับการงานที่กระทบกับการเงินนะครับผมนะ Five of Swords ตรงนี้นะครับ <coughs> แล้วก็คุณได้ Two of Wands ผมรู้สึกว่ามันกำลังจะบอกคุณว่านี่คือ high risk high return นะฮะสำหรับการเงินของคุณในตอนนี้นะผมคิดว่าคุณเห็น เทพนะครับผมกำลังหยิบยื่นโอกาสให้ผมคิดว่าคุณ สามารถใช้โอกาสนี้ได้อย่างเหมาะสมนะครับผมรู้สึกว่า คือคุณไม่ได้รับโอกาสอย่างเดียวแล้วผมรู้สึกว่าคุณสามารถคุณตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วสิ่งที่คุณจะตัดสินใจนะครับผมในช่วงของครึ่งหลังนะฮะครึ่งแรกของเดือนมีนานะครับผมแล้วก็ Ten of Swords Ten of Swords เป็นลักษณะที่ผมคิดว่าคุณเจอ คือคุณจะเติบโตไปจนถึงขีดจำกัดของ พลังงานนี้เลยนะครับผมเป็นลักษณะคือ Ten of Swords เนี่ย ในพลังงานนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ข้อจำกัด มันฟังดีๆนะมันไม่ใช่ข้อจำกัดแต่มันเป็นขีดจำกัด เข้าใจไหมข้อจำกัดกับขีดจำกัดแตกต่างกันไงข้อจำกัดคือ มันเป็นข้อที่ไม่สามารถทำให้คุณทำให้มันสำเร็จแต่ขีดจำกัดมันคืออะไรครับขีดจำกัดมันคือคุณไปจนถึง เพดานของมันสูงสุดของมันแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใน position นี้ Ten of Swords The Empress เป็นลักษณะที่การงานการเงินของคุณจะเจริญก้าวหน้าไปจนถึงขีดสุด ของเพดานในช่วงเวลานี้นะครับผมนะในช่วงของ ต้นเดือนมีนาคมนะครับผมโอ้เป็นเวลาที่ค่อนข้างดีนะซึ่งผมคิดว่า ตอนนี้นะครับจูปิเตอร์อยู่ในราศีมีนนะฮะ เกี่ยวอะไรกับคุณไหมผมคิดว่า connection สำหรับตัวชาวราศี มังกรก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่า จูปิเตอร์จะอยู่ในเรือนที่3นะฮะซึ่ง ผมรู้สึกว่าจะมีโอกาสเข้ามาไม่ว่าจะในเรื่องของการติดต่อพูดคุยเพื่อนฝูงนะฮะเพราะฉะนั้นคุณพยายามที่จะเปิดตัวแล้วก็ connect กับคนอื่นเขามากขึ้นนะฮะซึ่งผมคิดว่าคุณสามารถทำได้ครับถึงแม้ว่าคุณเป็นราศีมังกรนะฮะชาวธาตุดินนะครับผมโอเค และนั่นก็คือ reading ที่ผมเอามาฝากกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG999 นะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมโชคดี เทวารักษ์